นี่ยังไม่ถึง 1 เดือนเลยนะครับ ที่ลงดินมาก็ประมาณ 14 วันนะ เด็กๆนี่โหกระหยิ่มยิ้มย่องมากเลย เชื่อไหมครับว่าการแตกยอดแต่ละครั้งของพาโลซานโตนะ จากตรงนี้นะครับ โคนมันตรงนี้นะ ขึ้นมาถึงตรงนี้นะ ประมาณ 10 เซนนะครับ แต่กิ่งนี้บางทีกิ่งนี้แล้วซัดไปยาวถึงประมาณ 20 เซนเลยนะครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่จะพลิกเกมพลิกเกมอะไรจุดเปลี่ยนพลิกเกม <coughs> สำหรับสวนลุงเองตัวนี้พาโลซานโตนะครับ นี่กำลังแตกยอดออกมาใหม่ข้างๆด้วยนะนี่สดชื่นเลยจริงๆแล้วมันอยู่แค่ตรงนี้นะครับดูนะเนี่ยไหลยาวขึ้นไป 20กว่าเซนอันนี้เป็นแคคคูก็พอลงดินมาออกยอดมายังไม่พอออกดอกมาด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มีดอกมาแล้วนะครับ นี่ไงอลังการ คือแบบอะไรอะไรมันก็ตื่นตาตื่นใจไปหมดเนี่ย ตัวนี้เป็น Commiphora Myrrha นะครับ Myrrha spiny ตัวนี้เป็นตัวที่มาจากโซมาเลีย เป็นตัวโซมาเลียนะครับ เนี่ยครับ ยอดอย่างนี้นะ แล้วก็อย่างนี้นะ คือจริงๆแล้วตัวเนี้ยพักมาประมาณเกือบปีอะ8 เดือน 9 เดือนนะครับ แล้วกว่าจะออกมาได้อย่างนี้นะ มันแบบรู้สึกสดชื่น นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนะครับ ตอนมานะครับถ้าเคยติดตามนะต้นเล็กๆกระติ้งหนึ่งนะติดดินเลยนะครับ พอติดดินเลยนะ อยู่ระดับนี้เองนะ แล้วคราวนี้ซัดออกมาใหม่เนี่ยเป็นกิ่งยาวมาเลย คืออะไรอะไรมันก็ดูสดชื่นสดใสมากเลยในช่วงฤดูกาลที่เป็นฤดูฝน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามาถูกทางนะฮะเราบอกได้เลยว่าเรามาถูกทาง นี่คือเพื่อนของบุษรากลาวิโอเลนซึ่งเป็นพาโลซานโตอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใบหอมมากๆนะครับ นี่ยอดออกมาพลึบๆๆนะเวลาออกยอดมาแล้วความอุดมสมบูรณ์ที่เราได้เห็นกันคือเนี่ยยอดของเขาจะสีแบบออกสีชมพูอมเหมือนแก้มแดงนะครับเนี่ยตัวนี้ก็กำลังออกยอดสงสัยว่าต้นเขามันตั้งท่านาน มันก็เลยต้องอยู่ในสภาพนี้นะครับ หลายๆตัวหลายๆตัว พอลุงออกมาอย่างเช่นนี่ T3 นะครับ T3 จากออสเตรเลีย ดูความยาวของยอดนะครับ จากนี้มานี้นะ จริง ๆ แล้วตัวเนี้ยมันจะมีใบเหลืองอยู่ข้างๆข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงนี้ด้วยนะ ตอนที่ลุงหันกลับมาสนใจแปลงนี้นะครับ แล้วพอได้เจอสภาพแบบนี้ปุ๊บก็รดน้ำรดน้ำสุดท้ายก็เนี่ยชูแบบนี้เลย นี่คือยอดอ่อนของเขาที่เขากำลังจะแตกยอดต่อไปนะครับ คือ T3 ลุงเอาไปใช้ทำเป็นโฟมล้างหน้าด้วยนะครับ เป็นส่วนผสมของโฟมล้างหน้าสูตรต้นตำรับด้วยนะครับที่มีส่วนผสมของ Boswellia เป็น frankincense oil แล้วก็เป็น T3 นะครับ